โอเคเอาเลยฮะวันนี้ก็มาพบกับกุ้งเกอร์ทีวีนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของผมนะฮะ ก็ มีคนบอกว่าเกมนี้มันหลอนนะน่ากลัว เดี๋ยว จะไปลองเล่นกันดูเลยฮะ ถ้าใครอยากเล่นก็หาโหลดได้เดี๋ยวผมบอกชื่อเกมที่หลังตอนนี้ผมจำไม่ได้เลยจำไม่ได้แล้ว โอเคครับผม พร้อมยังพร้อมแล้วไป โอ้โห โอเค โอ้ลิฟ กราฟิกก็ค่อนข้างดีฮะดีอยู่ โอเคมาเริ่มกันเลย เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาและเสียเวลานะฮะ เขียนอะไรด้วยไหมเนี่ย มาเล่นเลย แหลกปะเนี่ย มันแหลกนะ
Эта история началась довольно банально. Мне предложили провести оперативную съемку рейда в психиатрической больнице, где
ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจาก สิ่งสามัญในชีวิตของฉัน ผมได้รับข้อเสนอ
якобы проводились не совсем законные эксперименты над больными.
ที่จะ ให้วิดีโอกอง กำลังจู่โจมพิเศษหนึ่ง
Что может быть проще? Вот и я так подумал.
ใน โรงพยาบาลจิตเวชที่ทดลองกับ ดำเนิน มีอะไรนะโอ้โหแปลไม่ได้เลยตรงนี้
Но историю, в которую я вляпался,
แต่ ฉันจะจำตลอดไปว่าทุก
запомню до конца своей жизни.
อย่างวันที่
Тот день не задался с самого начала.
ผิดไปจากจุดเริ่มต้น
Ужасная погода, проблемы в редакции и вечно глохнущая машина оказались достаточными условиями для того, чтобы я опоздал к началу штурма.
ครั้งแรก ที่ผมได้ติดอยู่ในสำนักข่าวและ ถ้าจุดเริ่มต้นนั้น ของการจับภาพ คลินิกการจับกุม และตัดสินใจที่จะไปภายในคลินิกด้วย
Прибыв на место, я решил как можно скорее отыскать лейтенанта Сидорова в надежде заснять хоть какой-то материал.
ตัวเองของฉัน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะอธิบาย
Я пробрался в больницу. Увиденное мною дальше не описать словами.
สงสัยแปลแล้วเกม
Это можно стереть с кассеты, но из памяти никогда. Я нашел Сидорова, а точнее то, что от него осталось, среди залитых кровью стен проклятой больницы.
ทหาร ถูกฉีกเป็นชิ้นๆ เพียงสิ่งมี ชีวิตที่ แปลก
Но это было не самое страшное.
คล้ายกับมนุษย์ สงสัยเกี่ยวกับคลินิก
Есть кое-что пострашнее в этих мрачных и пугающих коридорах.
และผมก็ไม่เข้าใจว่า ผมต้องออกจากที่นี่ในขณะที่ยังมีชีวิต
Истерзанные страшными экспериментами больные и без того не отдававшие себе отчет, стали полностью неконтролируемы.
อยู่ มันเป็น เรื่องที่ยากที่จะหาทางออก ทุกช่วงเวลาในชีวิต ของฉัน
Каким-то чудом я сумел выбраться из этого ада.
แขวนอยู่ใน สมดุล
Обессилевший и практически отчаявшийся, я пытался убраться от этого места как можно дальше.
ทุกอย่างง่ายมาก หนึ่ง <laughs> เหล่านั้นถูก ปิดกั้นทางของฉัน
Мои планы нарушило одно из тех существ,
ฉันพยายามที่จะไปรอบ
которых я хотел позабыть навсегда.
ๆและ
Из последних сил я сделал финальный рывок к больнице.
ลด อะไรไม่รู้ โอ้โหแปลไม่ได้ตรงนี้
Больнице,
แล้วผมก็ กลับมามองอีกครั้ง
которая явно не хотела меня отпускать.
ทั้งชีวิต ถูกกระพริบเห็นก่อนที่ตาของฉันหัวใจของฉันเต้นแทบแรงหลุดออกมา ฉันวิ่งเร็วที่จะทำได้ ก็ขออภัยนะ ณที่นี้ด้วยครับผมเด็กมือใหม่แปลไม่ค่อยได้นะ อะไรวะ แตะที่หน้าจอเพื่อเริ่มเกม เริ่มต้น <laughs> ไม่มีเกมเริ่มต้นโอเคมา แต่แล้วอะ ก็ขออภัยด้วยนะมีสิงสารสัตว์พวกเหี้ยเนี่ยเข้ามานะครับผม <laughs> เพราะมันเป็นบางจังหวะนะที่ผมจะพูด แต่คงไม่หรอกมั้งมั้งนะ โอเค จะแหลกไหมเนี่ยไม่แหลกนะ อะไรวะ 6:30 น.หาทางแอนโทนีออกจากโรงพยาบาล โอเคมา โอเค โอ้มีเลือด <laughs> มีเลือดด้วย มาเปิดได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ อะไรเนี่ย แล้วสมองคนเหรอ มาดูนะ อะไรวะ ความสนใจเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลฉุกเฉิน โปรดอยู่ในห้องพักของในกรณีของผู้ป่วย ที่เป็น พฤติกรรมปกติ รายงานทันทีเพื่อเจ้าหน้าที่ โอเค มีศพอีกแล้ว โอเค เปิดได้แล้วเนี่ย โอ้ ปิด <laughs> ให้เหมือนเดิม เอาลิฟต์คาอะไรคาก้อนหินวะ เปิดให้เอาไหม แต่กลัวมีอะไรโผล่มาเนี่ยแหละ โอเคไป เดี๋ยวเสียงขึ้นก่อนนะครับผม โอ้ไอ้นี่ก็ขี่ผ่าน โอ้โห มืดเลยตรงนี้มืดเลยนะ โอเคขออภัยด้วยครับยังเป็นหวัดอยู่ไม่ไข้ โอเค เสียงก็ใช้ได้นะเปิดออกมาแล้วเนี่ย เปิด อะไรวะ มียาละ ยา ใส่ถุง ใส่ถุงปะวะโหลแก้วมั้งอะไม่รู้อะ โอเค โอ้ ลองดูรอบๆแล้วน่ากลัวจริงๆเนี่ย น่ากลัวจริงๆเลย อุ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ไป ปิดให้มันเดินปิดให้อ่ะเราเป็นคนมีมารยาทนะมีมารยาท เอา เปิดให้แค่นี้เหรอวะ เปิดปิดให้แค่นี้เหรอวะ ห้องต่อไป ห้องนี้เหรอวะ โอเคห้องนี้ เรียบร้อย ก็มีแต่เตียงคนป่วยอะ แล้วทำไมมัน มาอยู่ซ้อนกันวะตั้ง3เตียง แล้วก็มีเศษอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยขยะ ปิดให้เหมือนเดิม เปิดต้อนรับอย่างดี มีอะไรไหมเนี่ยครับ ไม่มีนะไปละ เดี๋ยวค่อยกลับมา มันขี้กลัวหน่อยหนึ่งนะมันขี้กลัว โอ้มีศพด้วย อันนี้วิ่ง จ๊ะเอ๋ เสียงจิ้งจกเสียงจิ้งจกก็มา มีอะไรอีกวะเนี่ย ไม่มีนะ โหสวยว่ะ สวยดี มีอะไรอีกไหมไม่มีนะ เปิด โอเคไม่มี มันก็ไม่มีครับ นี่ก็ไม่มีอะไรเลย อะไรเนี่ย อ๋อ แว่น น่าตรงนั้นไปได้ถ้ากระโดดได้กระโดดนานแล้ว ไปฝั่งนู้นแล้วเนี่ย โอเคมาห้องนี้เลย อือหือ มาห้องนี้กันนะ โอ้โห เดี๋ยว เฮ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้เหมือนมันอะไรลงมาเมื่อกี้ เพิ่งเดี๋ยวอ่านซับกัน โอ้โห กูยิ่งขี้เกียจอ่านอยู่ โคตรเยอะเลย มา อะไรวะเนี่ย สวยดีว่ะลายมือนะลายมือสวย <laughs> รำลึกผู้ป่วย อะไรวะซิวลี ทำ VAO เป็นเดือนปีเกิดเหรอ Stable ขึ้นอัลฟา <laughs> ขึ้นอัลฟาขึ้นอัลฟาบวก R2 B2 ใช่ปะวะ R2 B2 ใช่ไหมไม่ใช่หรอก <laughs> ไม่ใช่หรอกมั้ง อ่านไม่ออกว่ะ โอ้มีแขนคนด้วยเว้ย สุดยอดแขนผู้ชายหรือผู้หญิงผู้ชายนะว่าผู้ชาย โอเค มีแขนผู้ชายนี่หว่าสัตว์ มันแขนผู้ชาย มา เอาไปเลย ห้องนี้อะไรเนี่ย ก็ขออภัยนะครับผม เป็นเด็กมือใหม่อะก็แปลอะไรไม่ออกไม่ค่อยออก ตรวจฟันด้วย ไปตรวจฟันโกนหนวด ร้านตัดผมปะเนี่ยทุยไม่ใช่ละ โหแล้วก็มี อันนี้ตายทหารนะทหารตายด้วย โอ้ทำไมมันเยอะจังวะทหาร อันนี้อะไร ที่บอกว่า หรือหาอะไรวะ อ๋อกุญแจโอเคได้ ออกไปหากุญแจ หากุญแจเหรอวะ โอเค หากุญแจ โอ้หมาเห่า ทำมืออะไร เหมือนโดนแช่แข็งอะมั้งอะ ไม่รู้ด้วย แล้วกูไปไหนต่อวะเนี่ย นี่ก็ ไหนต่ออะ นู่นเหรอ ตรงนี้เหรอวะ ในห้องนี้อ๋อห้องนี้มา ห้องอะไรวะเดี๋ยวดูก่อน มีอะไรเนี่ย อุ้ยเดี๋ยว เสียงอะไรวะ อ๋อ เปิดประตูเหรอ เปิดไม่เปิดดีกว่า อุ้ย ใจเย็น นี่ไง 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 เสียงแล้วเฮ้ยแย่แล้ว โอ้เดี๋ยวโอ้โหอะไรวะ โอ้โหโดนจับได้ มันสงสัยเป็นฆาตกรโรคจิตเนี่ย หรือเปล่าวะ ก็มันบอกว่ามันเป็นแบบ มนุษย์ใช่ปะ โอเคเดี๋ยวมา <laughs> เริ่มใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ไม่รู้ว่ามาไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงคือ โอ้โห รู้แล้วไงวะ มาเปิดห้องกันเลย มีของแล้วกูไปแล้วครับ ไปแล้วไม่เปิดแล้วประตูเนี่ย จอดกูไม่ได้หรอกไอ้ควาย รู้หรือเปล่า ว่าข้าเป็นใครฮะ ใจเย็นกุ้งใจเย็น กูตามมาเว้ย โอ้ยเฮียนะโอ้อะไรวะ ต้องวิ่งไง ต้องวิ่ง วิ่งแล้วเปิดประตูไม่เปิดแล้วกูวิ่งหนีครับผม ไม่ตามมาเว้ย โอเค เปิดห้องสุดท้ายอะ โอเคมา มอง ไม่มีอะไรนะ โอเค ได้แล้ว อะไรวะนะ มาถึงตรงนี้ไปไหนต่อวะ แต่ช่างแม่งไปต่อแล้วครับผม วิ่งเลยวิ่งเลยตอนนี้ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ลง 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 ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น เดี๋ยวโอ้ โหมันดักปากทางเลยว่ะ ทำไมดีวะ พอได้กุญแจแล้วกูต้องไปไหนต่อเนี่ย โอเค ที่ยังว่านะผมก็มาแค่แนะนำเฉยๆนะผม ใครที่เล่นเป็นก็เล่น <laughs> เล่นไปเรื่อยๆนะ โอเค ก็ทำมาดีนะ โอเคก็สำหรับ กุ้งเกอร์ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะฮะโอเค เดี๋ยว เกมหน้าที่ต่อไปก็เล่นนะ Minecraft โอเค Minecraft กัน โอเคเดี๋ยว จบไว้ตรงนี้กันนะครับ ไหนชื่อเกม ตรงเนี้ยเลย ข้างบนอะ เนี่ยตัวสีดำๆเห็นไหมโอเค กุงเกอร์ฝากไว้แค่นี้นะครับ บาย